1 วัน 1 คอมโบกับ map Hero Battleground นะครับ วันนี้ผมขอเสนอตัวนี้เลยนะครับ ที่เพื่อนๆน้องๆผมมึงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดอะไรไม่รู้ เฮ้ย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 โอ้ย
ผมช่วยเองผมช่วยเอง
เฮ้ยเชี่ยแม่งเอ้ยมันเดินไม่ถูกทางวะแม่งเอ้ย เป็นตัวที่เพื่อนๆ
มันยืนอยู่นิ่ง
น้องๆนะครับขอผมมาเยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ Jett ครับผม ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรู้จัก Jett นะครับ เรามารู้จักคอมโบเขาก่อนดีกว่า เอ้ยคอมโบวะทุย เรามารู้จัก skill แล้วครับ แล้วก็สิ่งที่เราควรจะรู้ในการเล่น map Hero Battleground ก่อนดีกว่านะครับ การเล่น map Hero Battleground นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ Ragdoll นะครับ อยากให้ทุกคนจำ Ragdoll เอาไว้นะครับ ผมน่าจะพูดทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับ Hero Battleground นะครับ Ragdoll คือการที่เรานะครับ เมื่อเราล้มนะครับ เมื่อเราล้มเราจะสามารถลุกขึ้นได้หนึ่งครั้งนะโดยที่ไม่สนใจอะไรเลยแบบนี้นะครับ นี่คือการ Ragdoll นะครับ การ Ragdoll สำคัญตรงไหนนะครับ การ Ragdoll สำคัญตรงที่โอกาสหนีนะครับ เราจะเพิ่มขึ้นนะฮะจากการที่เรา Ragdoll นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิด cooldown นะครับ การ Ragdoll เนี่ยมันสำคัญเวลาที่เรากำลังโดนกระทืบอยู่นะฮะในจุดสำคัญที่เราโดนกระทืบอยู่นะครับ แล้วเขาจะคอมโบต่อเรานะครับ เรามีสิทธิ์หนึ่งครั้งนะครับ ที่จะสามารถเรียกว่า หนีจากส้นตีนได้หนึ่งครั้งนะครับ เรามีสิทธิ์หนีส้นตีนได้หนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ แล้วแต่บุญแต่กรรมนะครับ ผมพูดได้แค่นี้นะครับ ทีนี้เรามารู้จักกับคอมโบไอ้คอมโบอีกแล้วปากเป็นอะไรอะเรามารู้จักกับ skill Jett นะครับ Jett มีทั้งหมด 4 skill นะครับ skill พิเศษ 4 skill เลยนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเรียกได้ว่า เป็นตัวที่ skill พิเศษมากนะครับ เพราะ Jett เนี่ย skill 1 แล้วก็ skill ที่ 4 นะครับ จะสามารถชาร์จได้นะครับ skill Jett เนี่ยจะทำงานแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เพื่อนๆไม่ได้ชาร์จนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชาร์จนะครับ แล้วใช้เลยนะครับ Jett จะทำการพุ่งไปนะครับว่าวแบบนี้นะไม่ใช่นะฮะ Jett จะทำการพุ่งไปครับ แล้วก็งัดขึ้นฟ้าหลังจากนั้นก็เอาลงมาที่พื้นนะครับ นี่คือ skill แรกของเขานะครับ ซึ่ง ความพิเศษของ skill ของ Jett นะครับ เมื่อชาร์จนะครับ เวลาที่เขาทำการไล่ลำหรือเวลาที่เขาทำการเตะคู่ต่อสู้เนี่ยจะนานขึ้นนะครับ ถ้าเราชาร์จ2ครั้งนะครับ เวลาวิ่งของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะระยะทางก็เช่นกันนะครับ ชาร์จ1ครั้งเราจะไปได้แค่นี้นะครับ ชาร์จ2ครั้งนะครับ เราจะสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นเห็นไหม หรือไม่ไกลขึ้นไม่รู้แต่ที่รู้ๆชาร์จ3ครั้งเนี่ยไกลขึ้นแน่นอนนะครับ จะทำการวิ่งนะครับ แล้วก็ไปบั่นหน้าศัตรูนะฮะที่อยู่ในระยะของเขานะครับ อย่างเช่นเวลาเพื่อนๆเจอคนที่กวนส้นตีนแล้วแบบตามไม่ทันนะครับ skill นี้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ อย่าใช้ให้มันไกลเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไกลเกินไปเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาเห็นแล้วว่าเราชาร์จใช่ไหมเขามีสิทธิ์ที่จะวิ่งหนีเราได้นะครับ เขาจะสามารถวิ่งหนีเราได้ง่าย ๆเลยนะครับ เมื่อเขาเห็นเราชาร์จนะครับ พอเราชาร์จครบแล้วเขาสามารถ dash นะครับ เห็นไหมเขาสามารถ dash แล้วสวนกลับมาได้แบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะใช้ skill หนึ่งนะครับ คิดให้ดีก่อนนะครับ ว่าเราจะใช้ระยะไหนนะครับ รอให้เขาล้มก่อนนะครับ ล้มแล้วค่อยชาร์จสัก2ครั้งนะครับ มันถึงจะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆนะใช้ โหอยู่แม่งแบบ10กิโลอ่ะมึงดูอ่ะมึงเห็นแต่10กิโลเนี่ยมันเห็นมึงชาร์จและมึงวิ่งมาเมื่อไหร่มันก็หนีมึงเมื่อนั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นนะครับ ใช้ก่อนจะใช้นะครับ คิดก่อนนะครับ คิดก่อนใช้นะครับ เพราะ skill ค่อนข้างพิเศษนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่อง skill 1ใน phase ที่ 1 และ phase ที่2นะครับ Jett เนี่ยใช้ skill 1ได้2 phase ด้วยกันนะครับ phase แรกนะครับ ซึ่งไอ้ skill 1เนี่ย ทุก skill เลยนะครับ ทุก skill จะพ่วงกับ skill 2ทั้งหมดเลยนะครับ พ่วงยังไงนะครับ อย่างเช่น skill 1เนี่ย phase แรกคือบนดินใช่ไหมฮะ phase แรกเนี่ยคือการที่เขาวิ่งไปนะครับ แล้วเขาก็จับศัตรูนะฮะแล้วก็ทำการเตะนะครับ นี่คือ phase แรกของเขานะครับ ซึ่ง phase ที่2เนี่ยเขาจะจำเป็นที่จะต้องใช้ skill 2นะครับ ทำการนะครับทำการงัดขึ้นนะครับ และใช้ skill 1เขาถึงจะทำการเตะบนฟ้านะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีความสามารถมากพอนะฮะก็กระโดดใช้ skill 1เลยก็ได้นะฮะแต่มันคงไม่อยู่บนฟ้าให้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันจะพ่วงกับ skill 2เสมอนะครับ เมื่อเขาจะใช้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องงัดเขาขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อทำการต่อคอมโบบนฟ้านะฮะ นี่คือ skill 1ใน phase ที่ 1 และ phase ที่2นะครับ phase ที่ 1 จะใช้บนพื้นนะครับ ทำการชาร์จนะครับ บนพื้นชาร์จได้นะฮะแต่บนฟ้าเราไม่สามารถชาร์จได้นะครับ บนฟ้าเราจะมันเมื่อเรางัดขึ้นมาแล้วเนี่ย พอเราอยู่บนฟ้าเนี่ยงัดขึ้นมาแล้วนะครับ จะไม่สามารถชาร์จได้นะครับเขาจะทำการเตะ ไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะใช้นะย้ำอีกทีนะครับคิดดีๆนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้าง เรียกว่ามีความพิเศษค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ผิดเนี่ยเราก็ตายได้เลยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดู skill ที่2นะครับ skill ที่2นะครับมีความพิเศษพอๆกันนะครับ skill ที่2เนี่ยมี2 phase เหมือนกันเลยนะครับ skill phase แรกก็คือการวิ่งนะครับ ใช้แบบที่เราไม่ได้ ใช้บนฟ้านะครับ ไม่ได้กระโดดใช้นะครับ เมื่อเราใช้ skill ที่2นะครับเขาจะทำการพุ่งเข้าไปนะครับ แล้วก็งัดเท้านะครับทำให้คู่ต่อสู้ล้มนะครับ แต่มันสามารถกันได้นะฮะ ถ้าเราใช้แล้วเขาเอาเหี้ยโทษทีว่า <laughs> มันจะกันได้แต่ว่ามันเข้าหลังไงมันจะกันข้างหลังได้นะครับ
เข้าหลังนะเข้าหลัง
แต่ว่าถ้าเป็นข้างหน้านะครับ ถ้าเป็นข้างหน้านะฮะ เรากะระยะผิดนะครับ แล้วมันเข้าข้างหน้าเขาจะกันได้นะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆนะครับ เข้าข้างหลังหรือเขาไม่ได้กันเนี่ยเขาจะเข้าไปทำการเตะตัดขาแบบนี้นะครับ ซึ่งการเตะตัดขาเนี่ยถามว่ามันต่ออะไรได้ไหมมันก็ต่อได้ครับ มันก็ต่อตี ตีได้ 2 ครั้งนะครับเตะตัดขา 1 ครั้ง ตีธรรมดา 1 ครั้ง แล้วก็ตีพิเศษ 1 ครั้งนะครับจำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะว่า มันมีโอกาสที่เพื่อนๆเนี่ยลืมตรงนี้นะฮะแล้วก็มันจะกลายเป็นเตะให้คู่ต่อสู้ไปไกลกว่าเดิมนะฮะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะใช้ต้องระวังนะครับค่อนข้างต้องระวังนะครับ Jet เป็นตัวที่จะเล่นต้องมีสตินะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างพิเศษนะฮะ skill ที่ 2 ใน part ใน phase แรกนะครับ อยู่บนดิน phase ที่ 2 คือการงัดครับผมอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าไอ phase ที่2เนี่ยทุก skill ของ phase ที่ 2 ในตัว Jet นะครับพ่วง skill ที่ 2 หมดเลยนะครับ การ skill ที่2เนี่ยเขาจะทำการงัดขึ้นนะครับ งัดขึ้นเพื่อให้ต่อ skill อื่นได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมจะพูดไปใน skill ที่ 3 กับที่ 4 ทีเดียวนะครับ จะเหมือนเดิมครับผมก็คือ เมื่อคุณงัดนะครับ เมื่อคุณงัดขึ้นนะครับ พยายามงัดให้โดนนะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดที่ มันมี การล้มนะครับ แล้วคุณงัดตรงนี้นะฮะมันจะไม่ติดนะครับ ต้องงัดแบบเรียกว่าชิดพื้นเลยนะเนี่ยรอให้มันใกล้ถึงพื้นแล้วค่อยงัดนะครับ เพราะฉะนั้นได้ผมแนะนำแล้วก็นะครับ ให้ทุกคนนะครับ ทำการ uppercut นะครับทำการ uppercut แล้วค่อยงัดขึ้นนะครับ โดดหนึ่งครั้งแล้วก็งัดขึ้นนะฮะซึ่งผมก็ไม่แม่นเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะแนะนำ uppercut มันง่ายกว่านะฮะ ถ้า down slam เนี่ยบางทีเราเห็นไหมไอ uppercut เนี่ยมันจะง่ายกว่า เพราะว่าเวลาเรา uppercut ไปแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นฟ้าใช่ป่ะแล้วก็กระโดดตามแล้วก็งัดได้เลยนะครับ มันจะง่ายกว่าเยอะนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมพูดนะครับว่าใช้ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดเขาก็สวนเรายับได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาถึง skill ที่ 3 นะครับ skill ที่ 3 ก็ใช้บนฟ้ากับบนดินได้เหมือนกันนะครับ skill ที่3เนี่ยเมื่อใช้บนดินนะครับ Jet จะทำการชาร์จ และพุ่งไปข้างหน้านะครับ ในช่วงระหว่างชาร์จเนี่ยเพื่อนๆสามารถหันทิศทางได้นะครับ ว่าจะไปทางไหนนะครับ สามารถหลอกศัตรูได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะระหว่างที่เราชาร์จเนี่ยเขาสามารถถ้าเขาอยู่ใกล้พอนะครับเขาสามารถวิ่งเข้ามาเตะเราได้นะครับ แล้ว skill จะทำการหยุดนะครับแบบนี้นะครับ เมื่อชาร์จนะครับ แล้วมีเราโดน damage นะครับ skill จะถูก cancel นะครับ เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนใช้นะครับ ซึ่งใน phase ที่2เนี่ย phase บนฟ้าก็คือเหมือนกันเลยนะครับ เราใช้ skill 2 งัดแล้วก็กด 3 นะครับ กด skill 3เขาก็จะทำการเตะกลางอากาศแล้วงัดลงมาที่พื้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันสามารถต่อ combo ได้อีกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมไปพูดหลังจากนี้นะฮะ โอเค ทีนี้มาถึง skill สุดท้ายนะครับ skill ที่ 4 ของ Jet นะครับ มี 2 phase เหมือนกันเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ phase ที่มันก็ phase ใช้บนฟ้ากับบนดินนั่นแหละ แต่แค่มันมีความพิเศษมากกว่านั้นตรงที่มันชาร์จได้นะครับ skill ที่ 4 นะครับ ถ้าใช้แบบไม่ชาร์จนะครับ อยู่บนพื้นยืนโง่ๆนะครับ เขาจะทำการงัดอีกฝั่งหนึ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาเหยียบนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้ แต่เพื่อนๆอย่าไปใช้แบบนี้นะ อย่าไปใช้แบบว่าเอ้ยโอ้โหศัตรูอยู่โคตรไกลเลยกูเห็นแล้วกูซัดเลยนี่นี่นี่ เพราะว่าถ้าทำแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เขาเห็นนะครับ แล้วเขารู้ว่า skill มันคืออะไรนะฮะเขาจะทำการหลบแล้วก็สวนเราได้นะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนระวังในการใช้เหมือนเดิมครับผม เพราะว่า Jet เป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษนะฮะประมาณนึงเลยนะครับ ทีนี้ใน part ของการ กดค้างนะครับ skill 4นะครับ เมื่อกดค้างนะครับ เขาจะทำการงัดขึ้นนะครับ งัดศัตรูขึ้นแล้วเตะออกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ใน part นี้นะครับ การที่ 4 ถ้าเพื่อนๆสามารถมีจังหวะที่เขาล้มอยู่นะครับ เพื่อนๆชาร์จได้นะ ให้มันไฟมันเด้ง2ทีแล้วค่อย งัดเขาขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ skill อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยความพิเศษมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าทุกคนเนี่ยกดไอ้นี่มาแล้วแล้วทุกคนไปกด 2 มันก็จะเรียกว่างัดขึ้นไปอีกนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ นี่เลยนะครับ กดมาปุ๊บแล้วกด 2 เขาก็จะงัดขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมแค่บอกให้รู้ไว้เฉยๆนะครับ มันเป็น trick หนึ่งนะครับ ที่สามารถใช้ได้ในเวลาคับขันนะครับ แต่ถ้าเอาในการต่อสู้จริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ค่อยแนะนำ
ปวดหัวปวดหัว
<laughs> ผมไม่แนะนำไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันจะเรียกว่าทำให้มันขัดคอมโบตัวเองนะครับ แล้วก็มันจะไปขัดจังหวะเพื่อนๆด้วยนะครับ รู้ไว้นะครับ รู้เอาไว้เฉยๆก็พอแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาต่อเรื่องของ คอมโบนะครับ เพราะว่า4 skill ผมพูดไปหมดแล้วนะครับ ทั้ง4 skill มีความพิเศษของมันนะครับ ระวังให้ดีก่อนใช้นะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆใช้พลาดนะครับ สามารถตายได้เลยนะครับ skill นะครับ ไม่ใช่ skill คอมโบนะครับ คอมโบเราจะเริ่มกันที่ skill 2นะครับ เราจะเริ่มที่ skill 2เสมอนะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อที่เรานะครับ จะได้ต่อคอมโบต่อไปได้นะครับ คอมโบแต่ละคอมโบนะครับ มีความสอดคล้องกันนะครับ ทุกคอมโบเลยนะครับ คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงเพราะว่า Jet เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเรียกว่าพิเศษนะครับ พิเศษประมาณนึงเหมือนกันนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับ เราต้องงัดหรือ down slam ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นกระโดดครับ กระโดดไปตีเขานะ ตี3ทีนะฮะ แล้วก็ลงมาให้อยู่ที่พื้นครับ แล้ว skill แรกครับ ชาร์จไปฮะ ชาร์จไปเสร็จปุ๊บ Jet จะทำการเหวี่ยงไปด้านขวานะครับ เรา dash ไปรอนะครับ แล้วก็งัดเขาขึ้นครับผม skill 4ฮะ ลงมาเสร็จแล้วก็ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะกันเราได้นะครับ หาจังหวะดีๆนะครับ แล้วใช้นะครับ นี่คือ1คอมโบที่สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ผมสอนให้รู้ไว้เฉยๆนะครับ ว่ามันสามารถเอาไปพลิกแพลงได้นะครับ ส่วนคอมโบที่ผมจะมาสอนว่าไงครับ
พี่ครับ พี่ครับพี่ครับ uppercut ทำไงครับ
Uppercut ทำยังไง uppercut นะครับ การที่ทำ uppercut ก็คือกดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ เมื่อมันต่อยหนึ่งทีให้กด spacebar ตามนะครับ แล้วกดค้างไว้เลยนะครับ มันจะทำการ uppercut นะครับ ส่วน down slam นะครับ คือการกดเมาส์ซ้ายค้างหรือกดโทรศัพท์ ถ้าใครเล่นในโทรศัพท์นะครับ กดตีค้างไว้นะครับ เมื่อตัวละครเรานะครับ ตีครบ3ทีให้กระโดดแล้ว กดตีครั้งหนึ่งนะครับ จะเป็น down slam นะครับ ส่วน uppercut เหมือนกันนะครับ uppercut เหมือนกัน นั่นก็คือการตี 3 ครั้งนะครับ แล้วก็กดกระโดดนะครับ กดค้างไว้นะครับ ห้ามปล่อยนะครับ ห้ามปล่อยนะครับ เพราะถ้าปล่อยเนี่ย มันจะกลายเป็นมันจะหลุดนะครับเราจะโดดแทนนะฮะ มันจะโดดแทนนะ มันจะไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นกดตีค้างแล้วก็กด spacebar ค้างนะครับ มันจะทำการ uppercut ได้นะครับผม ทีนี้มาถึงคอมโบที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ คอมโบที่ผมจะสอนในวันนี้นะครับ เราจะเริ่มที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ แต่เราจะทำการ ใช้สกิลอื่นนอกจากสกิล1นะครับ ถามว่าทำไมบางคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับ อาจจะสงสัยว่า เอ้า ทำไมมึงมาใช้สกิล1วะไอ้เหี้ยเมื่อก่อนมันใช้สกิล1ไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ เมื่อก่อนมันใช้สกิล1ครับ แต่ว่าทุกคนดูนี่ฮะเขาทำการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติสกิล1นะครับ เมื่อ Jet เตะไปทางขวานะครับ เราจะสามารถสไลด์มาแล้วก็งัดขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ดูระยะห่างที่เกมเขาปรับมานะฮะ เราไม่สามารถงัดเขาได้อีกแล้วนะฮะ เพราะว่าเกมเขาปรับมาเรียบร้อยแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขาปรับหรือมันบั๊ก อันนี้ผมพูดไม่ได้เต็มปากนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่ใช่ developer นะฮะ ซึ่ง คอมโบในวันนี้นะครับ ผมจะทำการสอนอีกหนึ่งคอมโบที่ใช้ได้นะครับ มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการในมุกแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผมกลับมานะ มาต่อกันเรื่องคอมโบนะครับ คอมโบที่ผมจะสอนวันนี้นะครับ เป็นคอมโบที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ เล่นง่ายขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมจะสอนทุกรายละเอียดที่ผมรู้นะครับไว้ในคลิปนี้เลยนะครับ ไปดูคอมโบเลยอะทีนี้คอมโบของ Jet นะครับ คอมโบของ Jet นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ คอมโบ Jett เนี่ยเรานะครับจะต้องเข้าใจก่อนว่า Jett เนี่ยเป็นตัวที่กึ่งกึ่ง air combo กับground combo นะครับเรียกว่าคอมโบบนอากาศกับบนพื้นนะครับ เป็นตัวที่กึ่งกึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะเล่นให้ดู 2 รอบนะครับในคอมโบนะครับ ก็คือรอบที่ไม่มี cooldown นะครับ เพื่อที่จะทำให้ เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าสกิลไหนนะครับทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค ทีนี้อย่างแรกเลยนะครับสกิล Jett นะครับ เราต้องการอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่งัดขึ้นก็ down slam นะครับ งัดเขาขึ้นครับผม ตี3ทีนะครับหลังจากนั้นเราใช้สกิล3ครับ เพื่อที่จะทำให้เขาลงมานะครับ แล้วเราก็ใช้สกิล1ชาร์จ2ครั้งครับผม เมื่อชาร์จเสร็จแล้วเราจะทำให้เขานะครับ กระเด็นไปทางขวานะครับ กดเมาส์ค้างไว้เลยนะครับ กดรอไว้ตั้งแต่เขาเริ่มเตะออกนะครับ ช่วงจังหวะนี้นะครับ เมื่อเราทำเสร็จนะครับสกิล4ตามที่เห็นนะครับ แล้วก็ จบคอมโบไปอันว่าจบคอมโบนะครับ หรือใครที่จะซ้ำใครจะซ้ำเหมือนผมก็ได้นะครับ ถ้าเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้คอมโบ Jett นะครับ ก็จะได้ประมาณทำเลือดเหลือประมาณ 27%นะครับ ส่วนใครที่งงตรง กดเมาส์ค้างตรงไหน เฮ้ยพี่มันกดเมาส์ค้างตรงไหนนะทำไมผมไปเล่นแล้วผมไม่เห็นได้เลย ลองกอดูนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมอาจจะผิดเองที่พูดไม่ได้เคลียร์พอนะครับ ในคลิปนี้ผมก็เลยจะทำการเอาให้มันเคลียร์ไปเลยนะครับ skill หนึ่งนะครับ เมื่อเรางัดเข้ามาแบบนี้นะครับ ช่วงเนี้ยเนี่ย กดค้างสไลด์แล้วก็งัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะบอกนะ ตรงนี้นะครับ พอเริ่มตวัดปุ๊บกดค้างสไลด์แล้วก็งัด นี่ครับผม ในช่วงระหว่างที่เขากำลังทำท่า B-boy นะครับ ในช่วงระหว่างที่เขากำลังหมุนขาเตะอยู่กลางอากาศนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเมาส์ค้างไว้เลยนะครับ แล้วก็สไลด์ออกขวานะครับจำไว้ว่า skill หนึ่งของ Jett นะครับ ออกขวาเสมอนะครับ ออกขวาเสมอนะครับ พอออกขวามาแล้วนะครับ เรากดค้างไว้แล้ว แล้วก็กด spacebar ค้างไว้ด้วยนะครับ มันจะทำการ uppercut ขึ้นนะครับ แล้วเราจะทำการ skill ต่อได้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ทุกคนนะครับดู แบบที่ ไม่มี cooldown นะครับ ใครที่สงสัยอะไรนะครับ ถ้าดูแล้วไม่เคลียร์นะครับ ใต้คลิปนะครับ มันจะมีช่องคอมเมนต์นะครับ ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์ถามผมได้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ผมตอบหมดนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบนะฮะ ทีนี้พอเรามี cooldown นะครับ เรามี cooldown แล้วนะครับ เราจะเล่นแบบนี้นะครับ เราจะทำการเอา ragdoll เขาออกหนึ่งรอบนะครับจำไว้นะครับว่าเวลาเราเล่นนะครับ เราพยายามทำให้เขานะครับ ล้ม และให้เขาเอา ragdoll ออกก่อนหนึ่งรอบเสมอนะครับ ถ้าเขาออกแล้วนะครับ เราสามารถ combo ได้อย่าง 100%แน่นอนนะครับ แต่ถ้าหากว่ายังมี ragdoll อยู่นะครับ เราต้องพยายามทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เขาเอา ragdoll ออกให้ได้นะครับ เพราะ ragdoll มีความสำคัญมากๆเลยนะครับ และผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ หรือเพิ่งรู้จักแบบนี้ หรือว่ายังไงก็แล้วแต่หรือจะไปเล่นเพราะคลิปผมนะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามี ragdoll นะครับ รอ1 skill นะครับ รอก่อน1 skill แล้วค่อยใช้นะครับ รอก่อน1 skill แล้วเราค่อยใช้นะครับ รอให้เขาใช้ประกอบสัก1 skill นะครับ ซื้อ skill เขาก่อนสัก1 skill แล้วค่อยใช้ ragdoll นะครับ มันจะมีประโยชน์กับเราในอนาคตแน่นอนนะครับ ทีนี้เมื่อเขาเสีย ragdoll แล้วเนี่ย เราจะทำการ combo ใส่เขานะครับ เราจะเอาผู้เสียนี่ไปแล้วดีทั้งนั้น <laughs> เราจะทำการนะครับ ทำเหมือนที่ผมสอนเลยนะครับ กระโดดเข้าไป2นะครับ2เสร็จปุ๊บแล้วก็3นะครับ กดค้างครับผมงัดขึ้นนะครับ แล้วก็2 2ครั้งนะครับ ชาร์จเสร็จแล้วระวังทางขวานะครับ Jett เข้าไปทางขวาเสมอครับ แล้วก็งัดมางัดขึ้นครับผม แล้วก็ทำการ skill 4เป็นอันจบ combo ครับ นี่คือ damage ที่ Jett สามารถทำได้นะครับ ใน1 combo นะครับ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านี้นะครับ ใครที่สามารถทำได้ประมาณนี้ผมถือว่า complete แล้วนะครับ ในตัวของ Jett นะครับ และหลังจากนั้นทุกๆ skill จะค่อยๆ re cooldown นะครับ ในช่วงระหว่างที่เพื่อนๆกำลังดูเชิงกันอยู่นะครับ skill Jet จะรี cooldown นะครับ เพื่อนๆสามารถทำอีกครั้งได้นะครับ ถ้า ซื้อ Ragdoll เขาได้นะครับ หรือดูเชิงเขาชนะนะครับ เพื่อนๆชนะแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีแค่นี้ที่ผมจะสอนนะครับ นี่คือทั้งหมดที่ผมจะสอนในคลิปนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าในคอมโบตัวต่อไปนะครับ ใครอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยใต้คอมเมนต์นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม แล้วเจอกันนะ โอ้ย พูดทีๆก็ได้ไม่ต้องต่อยกันโอ้ย7ครับผม เอาไม่ใช่ตัวนี้ <laughs>